สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด สาม เจ็ด แปด แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด แล้วก็ แปด ห้า ศูนย์ เนาะ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ หนึ่งกับห้า เจ็ดกับสาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ห้า เจ็ด แล้วก็หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สาม สาม ห้า เนาะ ต่อไปปกติ สามกับหก ห้ากับแปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม สาม แปด แปด สาม ห้า แปด แปด ห้า หก แปด แปด หก นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี เจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด นะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ แล้วก็ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด เนาะ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ นี่นะ จับคู่ซื้อเอานะ สาม ห้า เจ็ด วันนี้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ